ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องราวจากหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง แต่ยังทรงพลังเหนือกาลเวลา คือ How to Live on twenty-four Hours a Day เขียนโดย Arnold Bennett ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ กว่าร้อยปีผ่านไป หนังสือเล่มนี้ยังคงสะกิดใจคนรุ่นใหม่ เพราะไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย เราทุกคนต่างมีของขวัญที่เท่ากันทุกวัน คือเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Bennett เริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ แต่เจ็บลึก คุณจะทำอย่างไร ถ้ามีคนโอนเงินให้คุณวันละ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท และคุณต้องใช้ให้หมดภายในวันนั้น คำตอบคือ เราแทบทุกคนจะรีบใช้มันให้คุ้มที่สุด แต่เมื่อพูดถึงเวลา แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีในแต่ละวัน เรากลับปล่อยให้มันละลายไปอย่างไม่รู้ตัว เราตื่นสายวิ่งเข้าที่ทำงานอย่างเร่งรีบ หมดแรงตอนเย็นแล้วใช้เวลาที่เหลือกับโทรศัพท์มือถือ ทั้งวันผ่านไปโดยไม่มีความก้าวหน้าในชีวิต Bennett บอกว่า เวลาไม่สามารถกู้ยืม เก็บไว้ หรือซื้อคืนได้ มันเป็นทรัพย์สินเดียวที่หมดแล้วหมดเลย และเมื่อเราเริ่มต้นตระหนักถึงคุณค่าของเวลา ชีวิตเราจะเริ่มเปลี่ยนจากพื้นฐานที่สุด ถ้าคุณมีอายุ เก้าสิบ ปี ชีวิตทั้งหมดคือประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน ชั่วโมง แต่คุณเคยถามไหมว่าตอนนี้คุณใช้ไปกี่ชั่วโมงแล้ว Bennett เรียกสิ่งนี้ว่าการตรวจสอบบัญชีเวลา ลองนับดูสิ แต่ละวันคุณให้เวลาไปกับอะไร ทีวี โซเชียล ความคิดฟุ้งซ่าน เขาบอกว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไม่ใช่คนที่มีเงินมากที่สุด แต่คือคนที่มีเวลามากพอจะใช้ชีวิตตามที่อยาก และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ไม่มีเวลา แต่คือไม่รู้ว่ากำลังเสียเวลาไปกับอะไร
คุณรู้ไหมว่าคนทำงานทั่วไปยังเหลือเวลาอีก ห้า ชั่วโมงต่อวัน หลังจากหักเวลานอน แปด ชั่วโมง และทำงาน แปด ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงต่อวันเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงต่อปี มากพอจะเรียนรู้ทักษะใหม่ สร้างธุรกิจ หรืออ่านหนังสือ หนึ่งร้อย เล่ม แต่ทำไมเรายังบอกว่าไม่มีเวลา เพราะเรายังไม่เห็นว่ากำลังนั่งอยู่บนเหมืองทองคำของตัวเอง Bennett ยกตัวอย่างแม่บ้านที่ใช้เวลาช่วงลูกหลับเขียนนิยาย หรือพนักงานที่ใช้เวลาระหว่างเดินทางเรียนภาษาใหม่ เขาบอกว่า เวลาเหมือนน้ำในฟองน้ำ ถ้าอยากได้ก็ต้องบีบมันออกมา แค่ช่วงรอรถ สิบ นาที ก็เพียงพอให้คุณคิดหนึ่งไอเดียใหม่ แค่คืนละครึ่งชั่วโมงก่อนนอน ก็อาจเปลี่ยนชีวิตในปีถัดไป คุณค้นพบเวลาที่ซ่อนอยู่หรือยัง คุณรู้ไหมว่า คนทำงานทั่วไปยังเหลือเวลาอีก ห้า ชั่วโมงต่อวัน หลังจากหักเวลานอน แปด ชั่วโมง และทำงาน แปด ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงต่อวัน เท่ากับ พันแปดร้อย ชั่วโมงต่อปี มากพอจะเรียนรู้ทักษะใหม่ สร้างธุรกิจ หรืออ่านหนังสือ ร้อย เล่ม แต่ทำไมเรายังบอกว่าไม่มีเวลา เพราะเรายังไม่เห็นว่ากำลังนั่งอยู่บนเหมืองทองคำของตัวเอง เวลาเหมือนน้ำในฟองน้ำ ถ้าอยากได้ก็ต้องบีบมันออกมา แค่ช่วงรอรถ สิบ นาที ก็เพียงพอให้คุณคิดหนึ่งไอเดียใหม่ แค่คืนละครึ่งชั่วโมงก่อนนอน ก็อาจเปลี่ยนชีวิตในปีถัดไป คุณค้นพบเวลาที่ซ่อนอยู่หรือยัง
Bennett แนะนำให้เริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดคือ ตื่นเช้าเพิ่ม หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงต่อปี มันคือเงินออมของชีวิตที่หลายคนมองข้าม เขายังพูดถึงแนวคิดงบประมาณเวลา จัดเวลาเหมือนจัดการเงิน รู้ว่าช่วงไหนควรใช้กับงาน ช่วงไหนกับครอบครัว และที่สำคัญคือ อย่าปล่อยให้เวลารั่วในสิ่งไม่จำเป็น โฟกัสให้ถูกที่ถูกเวลา Bennett กล่าวว่า เวลาไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมากขึ้น แต่คือสิ่งที่เราต้องใช้ให้ดีขึ้น เขาเปรียบเทียบว่า แสงแดดทั่วไปแค่ให้ความอบอุ่น แต่ถ้าใช้แว่นขยายรวมแสง จุดไฟได้ ความสามารถของมนุษย์ก็เหมือนกัน เราทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่พร้อมกันทั้งหมด เขาเตือนว่าการทำหลายอย่างพร้อมกันเป็นกับดักใหญ่ของยุคใหม่ เพราะทุกครั้งที่เราสลับงาน สมองจะเสียพลังงานและเวลา ผลคือเหนื่อยกว่า แต่ได้งานน้อยกว่า ทางออกคือทำทีละอย่าง และฝึกสมาธิให้แข็งแรง และจงจำไว้ว่าการโฟกัส สอง ชั่วโมงดีกว่าทำงานแบบขาดสมาธิ แปด ชั่วโมง Bennett เชื่อว่าระบบสำคัญกว่าความพยายามชั่วคราว ถ้าคุณอยากพัฒนาต้องสร้างวงจรชีวิตที่เติบโตได้เอง คือวงจร วางแผน ลงมือ ทบทวน ปรับปรุง เหมือนระบบฟิตเนสสำหรับจิตใจ และเมื่อระบบนี้กลายเป็นนิสัย คุณไม่ต้องฝืนอีกต่อไป มันจะทำงานอัตโนมัติ Bennett เตือนว่า คนส่วนใหญ่ประเมินค่าสิ่งที่ทำได้ใน หนึ่ง ปีสูงเกินไป แต่ประเมินค่าสิ่งที่ทำได้ใน สิบ ปี ต่ำเกินไป การบริหารเวลาไม่ใช่เรื่องของทำได้มากในวันนี้ แต่คือทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน เมื่อเราพัฒนาขึ้นวันละนิด ผลของมันจะทบต้นเหมือนดอกเบี้ยชีวิต จนถึงจุดที่ทุกชั่วโมงของคุณมีมูลค่ามากกว่าที่เคยเป็น
หนังสือ How to Live on twenty-four Hours a Day ไม่ใช่เพียงคู่มือบริหารเวลา แต่มันคือคู่มือใช้ชีวิตที่สอนให้เรารู้ว่า ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่คุณค่าของเวลานั้นต่างกัน การจัดการเวลาคือการจัดการชีวิต และเวลาจะตอบแทนคนที่ใช้มันอย่างรู้คุณค่าเสมอ Bennett ทิ้งท้ายไว้อย่างงดงามว่า เวลาเป็นเพื่อนที่ใจดี มันให้ของขวัญเท่ากันแก่ทุกคน แต่มีเพียงคนฉลาดเท่านั้นที่รู้จักใช้ของขวัญนั้นอย่างแท้จริง